กรณีที่เด็กอายุ สิบสาม ปีนเข้าไปในเล้าไก่เล้าเป็ด แต่ปรากฏว่าเจ้าของเล้าเนี่ยเขาขึงลวดเอาไว้ แล้วเขาปล่อยกระแสไฟเป็นไฟตรง
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นคือน้องอายุ สิบสาม เนี่ยถูกไฟช็อตเสียชีวิตนะครับ ล่าสุดนักข่าวเราตามเรื่องนี้ เพราะว่าเมื่อวันก่อนยังไม่ได้คำตอบว่าแล้วเด็กเข้าไปทำอะไรด้านใน เราก็ต้องไปถามกับเพื่อนเขาสองคนที่เขาไปด้วยกัน ปรากฏเพื่อนสองคนยอมรับว่าเด็กปีนเข้าไปจะขโมยเป็ดฮะ เป็นกรณีเด็กชายวันชัยอายุ สิบสาม ปีหรือว่าน้องกล้วยนะครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง เสียชีวิตจากการถูกไฟฟ้าช็อตและนี่มือซ้ายเป็นรอยไหม้เลยเนี่ยนะครับ วันเกิดเหตุคือน้องเนี่ยไปนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน เท่าที่ชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังบอกว่ามีเพื่อนอีกสองคนที่ไปด้วยกัน ลากน้องมาวางไว้กลางถนน ทีนี้หลังจากที่มันเกิดเหตุตำรวจมาเด็กสองคนเนี่ยหนีไป นักข่าวเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับเล้าเป็ดเล้าไก่เนี่ยนะฮะที่ศูนย์การเรียนรู้หมอดินอาสาพัฒนาประจำตำบลตำบลโรงช้างอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ก็เนี่ยครับลักษณะของรั้ว
อืม
มันเป็นลักษณะเหมือนลวดตะแกรงอะเนาะ
ค่ะ
แต่ประเด็นคือเรื่องของเรื่องไอ้ชั้นนอกเนี่ยเจ้าของเล้าเป็ดเล้าไก่เขาปล่อยกระแสไฟตรงเอาไว้
อืม
แล้วไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับไฟบ้านเนี่ย พอไปจับมันก็ช็อต เสียชีวิตเพราะไม่มีคนไปเห็นไม่มีคนไปทันช่วย เมื่อคืนนี้คุณศิริรัตน์รัตนสิมานนท์นะครับผู้สื่อข่าวช่องแปด ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุพบกับนายโสพลงามขำประธานศูนย์แล้วก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน เจ้าของเล้าเป็ดเล้าไก่เนี่ยนะฮะแกกำลังเดินเก็บลวดเลย ลวดที่ขึงเอาไว้ปล่อยไฟอ่ะ แล้วแกก็พาดูชี้จุดนะฮะมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นพื้นดินข้างทางที่ถูกดัดแปลงมาเป็นเล้าเป็ดเล้าไก่ ลุงโสพลเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกทำเป็นศูนย์เพาะพันธุ์นี่แหละมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นร้อยตัวเลยแต่มันถูกขโมยไปเรื่อยจนเหลือหลักสิบแกก็เลยไม่รู้จะทำยังไงปล่อยไฟไปแต่มันเป็นไฟตรงนะฮะสองร้อยยี่สิบโวลต์ กันโจร คืนเกิดเหตุเนี่ยแกบอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้าจะเกิดเหตุ สองสาม วันแกไม่ได้ปล่อยไฟนะเพราะฝนมันตกแต่คืนเกิดเหตุบังเอิญแกปล่อยไฟพอดี มาเห็นอีกทีก็คือเด็กสิบสามปีนมุดรั้วเข้าไปแล้วถูกไฟช็อตเสียชีวิตนะครับอย่างที่เรียนคุณผู้ชมนะฮะนักข่าวเราลงพื้นที่ไปแล้วเราก็ไปตามหาเพื่อนสองคนของเด็กชายกล้วยที่ไปด้วยกัน
นั่งรถไป ก็เดินไปกันเรื่อยๆ จนไปถึง
เนี่ยครับน้องทั้งสองคนเล่าให้ฟังบอกว่า
เป็ดอะครับ ถึงใช่ไหมครับ
วันนั้นเนี่ยกล้วยชวนออกไปข้างนอก
ก็ก็มีกล้วยเขาชวนผมบอกว่าเข้าไปไหม
จะพาไปซื้อของจะชวนกันไปซื้อของ
ผมก็เข้าก็เข้าไปจับเป็ดกับพี่นับตังค์กับพี่ทองใสด้วยกัน
จู่ๆกล้วยกลับเปลี่ยนใจ จะพาไปขโมยเป็ดออกมาขาย สองคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่อยากทำเหมือนกันสุดท้ายกล้วยก็เลยปีนเข้าไปคนเดียว
ค่ะ
แล้วก็ถูกไฟช็อต ด้วยความเด็กฮะสองคนนะพอเห็นเพื่อนถูกไฟช็อตทำอะไรไม่ถูก
อืม
ลากเพื่อนออกมานอนอยู่กลางถนนพอรู้ว่าตำรวจจะมาน้องก็เลยวิ่งหนีกันฟังเสียงเด็กหน่อยครับ
แล้วก็เดินไปกันเรื่อยๆจนไปถึงคอกเป็ดอะครับ พอถึงใช่ไหมครับ ก็พี่กล้วยเขาชวนผมบอกว่าเข้าไปไหม เองจะเข้าไปเปล่าเข้าไปจับเป็ดกับพี่รับตังค์ไปแบ่งขายด้วยกันผมไม่เอาผมก็บอกว่า พี่กล้วยถ้าผมเข้าไปเอาตำรวจรู้ขึ้นมาผมโดนจับ พ่อแม่ผมจะอยู่ยังไงผมยังมีพ่อแม่อยู่อีกน้องผมอีก อ่ะผมก็พูดอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ผมก็คิดอยู่สักพักหนึ่งผมก็ บอกว่าพี่กล้วยงั้นผมกลับก่อนแล้วนะ เขาบอกว่าเออน้องมึงมึงจะกลับก็กลับไปเลย อ่ะพอเขาพูดอย่างนี้ปุ๊บผมก็ เดิน เดินมาสักพักหนึ่งครับได้ยินเสียงเขาร้องโอ้ยดังๆ
นี่นะครับส่วนบรรยากาศงานศพของน้องกล้วย
อืม
เงียบเหงานะครับชาวบ้านที่มาร่วมงานเขาก็พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกว่าจริงๆเด็กคนนี้คือน้องกล้วยเนี่ย
อืม
ตามพี่ชายมาอยู่ด้วยเพราะว่าพี่ชายเนี่ยมาแต่งงานกับคนหมู่บ้านนี้นะฮะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตหมดแล้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตอนมาแรกๆน้องกล้วยไม่ใช่เด็กเกเรอะไรนะครับแต่ว่าเหมือนน้องลักษณะไม่ค่อยเต็ม
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเกิดอุบัติเหตุครับ
ค่ะ
ช่วงหลังๆด้วยความวัยรุ่นน่ะมีกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะนอกลู่นอกทางไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลชาวบ้านบอกว่าเด็กคนนี้น่าสงสารนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เจ้าตัวพูดไม่ได้แล้วเสียชีวิตไปแล้ว คดีนี้เบื้องต้นตำรวจสอบสวนเพื่อนทั้งสองคนของเด็กชายกล้วยที่มาด้วยกันนะครับ
เขาบอกว่าเออมึงน่าโดนต่อยก็เดินมากันเรื่อยๆ
ทั้งคู่ก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เข้าไปในเล้าไก่ด้วยเพราะฉะนั้นเด็กสองคนนี้ไม่ผิดนะครับ
จนไปถึงคอกเป็ดอะครับ พอถึงใช่ไหมครับ
ไม่มีการดำเนินคดีอะไร
ก็ พี่กล้วย
แล้วก็หลังจากนี้จะเชิญตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านคนที่ปล่อยไฟเนี่ยไปสอบสวนถึงเจตนาในการขึงลวดปล่อยกระแสไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่ง
ชวนผมบอกว่าเข้าไป
มันมีคนตายนะครับมันก็ต้องทำสำนวนส่งไปส่วนจะเป็นเหตุบรรเทาโทษลดโทษอะไรหรือไม่อย่างไรเป็นเรื่องของชั้นพิจารณาครับ
อืม ปล่อยตรงไฟบ้านเลยนะคะ สองร้อยยี่สิบ
ใช่ครับ
โวลต์น่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด